เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีรับท่านอนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สองสามวันนี้ผมก็เห็น ไอ้พวกกังฉินไอเดียบรรเจิดอีกแล้ว ก็คือเรื่องดำริที่จะสร้างรั้ว กั้นระหว่างเขตพื้นที่ประเทศไทยกับพื้นที่ประเทศกัมพูชา มันนึกว่า จะป้องกัน การลักลอบขนยาเสพติดหรือการลักลอบเข้าเมืองของคนต่างด้าวได้ แล้วก็ระยะทางก็ไม่ใช่เบา มันจะเล่นซะห้าสิบห้ากิโล ผมฟังแล้วก็ มีความสมเพชเวทนาตัวเอง ที่อยู่ภายใต้การปกครองของไอ้พวกบ้าบอคอแตกพวกนี้ รั้วน่ะ มันกันได้แต่หมาครับ และสัตว์ทั้งหลายมันกันมนุษย์ไม่ได้ครับ และผมไม่ผมไม่เชื่อว่าความคิดบ้าๆบอๆแบบนี้ จะได้รับการเสนอโดยมาโดยสภา ความมั่นคงแห่งชาติ ผมเชื่อมาจากไอ้คนเลอะเทอะคนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียวนะพูดขึ้นมาและพวกนี้มันก็เต้นตามกันไป ตามประสา นายว่าขี้ข้าพลอย การจะสร้างรั้วถึงห้าสิบห้ากิโลเมตรน่ะผมไม่ทราบหรอกว่าแปลนมันจะทำยังไง แต่ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะถลุงงบประมาณจำนวนมาก ไม่มีประเทศใดที่สร้างรั้วป้องกันตามแนวชายแดนแล้วสามารถจะป้องกันได้อย่างแท้จริง นอกจากเสียเงินเสียทองจำนวนมากมายแล้วเนี่ย มันจะต้องมีอย่างอื่นที่ต้องประกอบด้วย ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ โดยใช้กรณีศึกษา สามประเทศด้วยกัน ก็คือสหรัฐอเมริกา เขาเรียกว่า ทรัมป์ วอล ซึ่งเขาก็พูดมาตั้งแต่เขาเป็นประธานาธิบดียุคแรกแล้วล่ะ ก็ยังทำแม่ไม่เสร็จสักทีหนึ่งเพราะมันจะเล่น เป็นระยะทางถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไมล์ มันสร้างกี่ชาติก็ไม่จบหรอก แล้วเงินทองก็ใช้มหาศาลมาก แล้วก็มาดูรั้วของประเทศอิสราเอล ซึ่งผมมีโอกาสไปเห็นของจริง และสุดท้ายผมจะนำการสร้างรั้ว ของจีนมาให้ดูว่า ไม่ว่าประเทศใดที่ทำรั้วเนี่ย ไร้สาระทั้งนั้นครับ ไม่ได้ผลอะไรเลย มาดูทรัมป์วอลกันเสียก่อนนะครับว่าไอ้ตาทรัมป์เนี่ยมันก็บ้าๆบอๆ มันขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองเนี่ย มันก็เปิดศึกไปทั่ว กับประเทศที่ใกล้ชิดกันมากอย่างเช่นแคนาดา มันก็ไปกวนประสาทเขา มันไประรานเขา ประเทศที่เขามีพื้นที่กว้างใหญ่อันดับสองของโลก แต่ว่าไม่ค่อยมีผู้คนเลย อย่างเช่น ไอซ์แลนด์ แล้วก็กรีนแลนด์ พวกนี้เขาเคยเป็นดินแดนของเดนมาร์ก ไอ้ทรัมป์บอก กูจะเอา ไอ้เวรตะไล มันพูดไปเรื่อยเปื่อย บอกว่าจะไปยึดกาซาบ้าง จะไล่พวกปาเลสไตน์ออกไปบ้าง จะให้เขาไปอยู่ที่ไหนอ่ะ มันก็ไม่พูด ไอ้พวกนี้มัน ไม่ใช่พวกนี้ แต่ทรัมป์เนี่ยมันบ้าจริงๆนะครับ แต่มันก็ยังดีหน่อย เพราะมันคิดถึงประเทศชาติของมัน แต่ไอ้ผู้นำเราเนี่ยไม่คิดอะไรเลย ก็ หนักกว่าด้วยซ้ำไป อันนี้ไอ้ทรัมป์วอลที่เริ่มรื้อฟื้นขึ้นมาอีกนะ ในยุคแรกเนี่ยทรัมป์มันบอกว่า มันจะให้เม็กซิโกช่วยออกสิ เรื่องอะไรล่ะ เพราะว่าไอ้สร้างกำแพงนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่าปัญหาการลักลอบเข้าเมืองของต่างด้าวชาวเม็กซิกัน แล้วก็ดินแดนที่เป็น พื้นที่เขตแดนยาวระหว่างอเมริกากับเม็กซิโกนั้นน่ะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในรัฐแอริโซนา ในภาพนี้ไงครับ ท่านผู้ชมครับ ผืดพื้นที่ชายแดนที่เขาวางแผนที่จะกั้นรั้วกั้นประเทศเลยระหว่างสองประเทศเนี่ย ดังปรากฏในภาพนี้ ผมได้ภาพนี้มาจากสำนักข่าวอัลจาซีราก็ขอขอบคุณสำนักข่าวอัลจาซีราไว้ณที่นี้นะครับ ระยะทางของเขาก็ยาวถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร เป็นทางยาวมาก แล้วก็มีความสูง แต่ว่าไม่ใช่ว่าเพิ่ง มีการดำริจะสร้างรั้ว ก่อนหน้ายุคตาทำน่ะ มันก็มีรั้วกั้นอยู่แล้ว แต่เป็นส่วนๆระหว่างอเมริกากับเม็กซิโก ไม่ใช่รั้วอย่างเดียวที่จะฝากความหวังได้ เขาจะมีกองกำลังทั้งทางอากาศและทางภาคพื้นดิน เรียกว่า Border Patrol ถ้าหากเทียบเคียงเมืองไทยก็คงจะคล้ายๆกับตำรวจตระเวนชายแดน แต่ Border Patrol ไม่ใช่ตำรวจนะครับ เอาว่าคล้ายๆเฉยๆเท่านั้นก็พอ เราจะเทียบกันไม่ได้เพราะว่าหลักคิดในการจัดสายการบัญชานั้นมันแตกต่างกันไป Border Patrol เนี่ยเขามีทั้งเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ มีทั้งเครื่องบินปีกนิ่ง แล้วก็มียานพาหนะ มีน้ำมัน แต่ปรากฏว่า ถึงแม้จะมีรั้ว เขาก็ไล่จับพวกต่างด้าวลักลอบเข้าเมือง ได้ไม่เว้นแต่ละวันแต่ละวัน เพราะแต่เขาจะรู้แหล่งว่าพวกนี้จะใช้จุดตรงไหนเนี่ยผ่านแดนเข้ามา จากการศึกษา ก็พบว่าไอ้รั้วที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันป้องกันได้จริงๆก็คือป้องกันสัตว์เท่านั้นแหละ เพราะสัตว์มันเจาะรูกำแพงไม่ได้ มันปีนกำแพงไม่เป็น แต่มันกันคนไม่ได้ ดังนั้นไม่ว่าจะกั้นรั้วสูงแค่ไหนลึกแค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่มีกำลังป้องกันที่เพียงพอ ไม่มีวันจะป้องกันไม่ผู้คนข้ามมาได้เลยครับ เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วว่า นอกจากรั้วอเมริกาก็ยังมีหน่วยลาดตระเวน เขามีน้ำมัน มีอาวุธ มียานพาหนะ ทั้งทางอากาศ ทางภาคพื้นดิน ที่เพียงพอ แต่เขาก็ไล่จับได้ไม่หมดหรอก พวกนี้ก็เล็ดลอดเข้ามาอยู่เสมอๆ ท่านที่ดูหนังฝรั่งหลายๆเรื่องก็คงจะเข้าใจ ลักษณะนี้เป็นเป็นการปฏิบัติแบบว่าที่เขาคุ้นเคยกันอยู่เป็นเวลานานแล้ว เพียงแต่ว่าบางยุคบางสมัยรัฐบาลก็อารุ่มอร่วยไป อย่างคนไทยก็แอบทำงานในอเมริกาต้องมากมาย ช่วงนี้ตาทรัมป์มันคงไล่กระจายเลยครับ ไอ้พวกที่อยู่อย่างผิดกฎหมายก็ซวยไปก็ช่วยไม่ได้ ตัวเองก็ต้องพร้อมที่จะรับชะตากรรมเพราะว่าไปละเมิดกฎหมายของเขา ดังนั้นสรุปได้ว่าอเมริกาเนี่ยสร้างรั้วระหว่างพื้นที่ของเขากับเม็กซิโกมาเนิ่นนานแล้วก่อนยุคตาทรัมป์แต่ตาทรัมป์เนี่ยต้องการจะเสริมความยาวให้เชื่อมติดต่อกัน แล้วก็ยาวตลอดแนวชายแดน ซึ่ง ถ้าเรามาดูงบประมาณที่ใช้ ในภาพนี้จะเห็นได้ว่า งบประมาณทั้งหมดเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ โดยแยกเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ การทำรั้วเพื่อป้องกันผู้ลักลอบเข้าเมือง ในการที่จะควบคุมเขตแดนเนี่ยก็ประมาณ ห้าพัน ล้าน การสร้างแนวที่ป้องกันยาเสพติด ลักลอบเข้ามาเนี่ยซึ่งมันมีเป็นจุดๆที่มันจะขนยาเสพติดกัน ก็ใช้เงินประมาณ หกพันสามร้อย ล้าน และสุดท้ายก็คือการป้องกันแนวรั้ว โดยใช้กำลังทหารเป็นพื้นที่สำคัญเนี่ยก็ใช้เงินประมาณ สามพัน ล้าน ท่านจะเห็นแล้วว่ามันใช้งบประมาณสูง ตอนนี้ท่านคงเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมไอ้พวกนั้นน่ะคิดจะสร้างรั้วระหว่างไทยกับเขมรความยาวถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตร ท่านคิดดูก็แล้วกันว่ามันจะเอาเงินหลวงเนี่ยไปถลุงกันได้ขนาดไหน คือทุกจุดของไอ้พวกกังฉินเนี่ยมีเรื่องเดียวครับ เพื่อหาทางถลุงงบประมาณเท่านั้น ถ้าเราเข้าใจสันดานพวกมันแล้วเนี่ย ไม่ว่ามันจะพูดอะไรมาเนี่ย เราจะเข้าใจ latent function หรือสิ่งที่แฝงเร้นอยู่ภายในนโยบายต่างๆของมันเสมอ เช่นเรื่องคาสิโน เรื่องการมอมเมาผู้คนโดยใช้เหล้ายาปาปิ้ง เรื่องการที่จะเปิดแหล่งโสเภณี มันจะคืบคลานมาตลอด เพราะไอ้คนพวกนี้ มีความคิดนิยมอบายมุข และมันเป็นแหล่งเงินของพวกมัน เราต้องเข้าใจว่าพวกมันไม่มีศาสนานะครับ มันไม่เกรงกลัวบาปกรรมหรอก ดังนั้นทุกเรื่องมันจะพุ่งไปสู่การฉ้อราษฎร์บังหลวงทั้งสิ้นครับ ตอนนี้มาดูเรื่องสำคัญก็คือการป้องกันชายแดนอิสราเอล เนื่องจากผมเคยไปศึกษาที่นั่น ผมมีโอกาสไปดูของจริง ดูพื้นที่จริงๆ ระหว่างดินแดนปาเลสไตน์กับดินแดนฝั่งอิสราเอล เขาจัดเครื่องบินให้ดูตลอดแนวชายแดน อิสราเอลเป็นประเทศที่เล็กมาก เส้นเขตแดน ยาวเพียงแค่หกร้อยกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง เล็กกระจิ๋วหลิว ท่านทราบไหมครับ พลเมืองอิสราเอลเนี่ย ประมาณเก้าล้านคน น้อยกว่าคนกรุงเทพไม่รู้กี่เท่า แต่เขาสามารถยืนหยัดไว้ได้ ดังนั้นเมื่อคนเขาน้อย การจะป้องกันการแทรกซึมของผู้ก่อการร้ายไม่ว่าจะมาจากฮามาสที่ที่ดินแดนกาซาหรือพวกเฮสบอลละมาจากด้านเลบานอน หรือการแทรกซึมจากศัตรูเก่าของเขาจากประเทศซีเรีย และก็ในอดีตเขาเคยรบกับอียิปต์ เขาก็มีความจำเป็น แต่เขาพุ่ง แนวป้องกันคือทำกำแพงเนี่ยไปทางด้านเลบานอน และทางด้านปาเลสไตน์ เพราะปัจจุบันเนี่ยอียิปต์ไม่ทะเลาะอะไรกับเขาแล้ว อียิปต์ญาติดีกับอิสราเอล ส่วนซีเรียนั้นก็มัวแต่ฆ่าฟันกันเองในประเทศ ไม่มีน้ำยาจะทำอะไร จอร์แดนก็เช่นกัน หลังจากที่พ่ายแพ้ในสงครามยมคิปปู จอร์แดนก็สงบเสงี่ยมเจียมตัว แล้วเสียดินแดนที่เรียกว่าเวสต์แบงค์ให้กับอิสราเอลด้วย รั้วที่เขาสร้างเนี่ยมีองค์ประกอบหลายประการด้วยกัน ประการแรกเขาไม่สร้างรั้วเหมือนรั้วบ้านเราอย่าไปนึกภาพอย่างนั้น รั้วเขาเนี่ยสูงประมาณ ยี่สิบ ฟุตถึง สามสิบ ฟุต และเจาะลงไปใต้พื้นดิน จากผิวดินเนี่ยประมาณ สาม เมตร ก็คือถ้าหากคิดว่าจะขุดรูมุดข้ามลอดกำแพงมาได้เนี่ยไม่ง่าย เพราะว่ามันลงไปในหลังต่ำจากระดับพื้นดินถึง สาม เมตร และความสูงก็สูงมาก ตอนนี้ จะหวังรั้วอย่างเดียวไม่ได้ เขาตัดถนนตลอดแนวเขตแดนที่มีรั้ว ถนนเนี่ยก็เหมือนกับฉนวน ทำให้สามารถตรวจการได้ง่าย เพราะว่าอิสราเอลเป็นประเทศทะเลทราย ถึงแม้เขาจะเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเนี่ย แต่ภูมิประเทศเนี่ยมันก็จะตรวจการไปได้ไกล โดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ที่ดินแดนของพวกปาเลสไตน์ในแถบกาซา ในแถบอียิปต์ ในแถบเลบานอน พวกนี้ทะเลทรายโล้นๆ มองไปได้ไกลเป็นสิบ สิบกิโลเมตรเลย เขาก็ตัดถนนตามแนวรั้วใช่ไหมครับ และบนฟ้าก็จะมีบอลลูนประเภท static คือบอลลูนที่อยู่กับที่ ไม่ใช่บอลลูนบ้าๆบอๆที่ไอ้ป๊อกมันซื้อมาถลุงเงินไปต้องเป็นพันล้านมั้งครับ ท่านคงนึกออกใช่ไหมครับ บอลลูนบ้าบอเงี้ยมันมันต้องการฉ้อราษฎร์บังหลวงเท่านั้นเองใช้การไม่ได้ ตอนนี้ก็โยนทิ้งไปหมดแล้วครับ การใช้บอลลูนตรวจการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการควบคุมการก่อการร้ายการข้ามแดนเนี่ยเขาไม่ใช้บอลลูนที่ต้องมีคนขึ้นไป เขาใช้เครื่องที่เรียกว่า ตรวจการทางไกล Remote Sensing มีอุปกรณ์ตรวจจับทั้ง เอ็กซเรย์ ทั้งอินฟราเรด ทั้งเรดาร์ แล้วก็การตรวจจับคลื่นแม่เหล็กต่างๆเนี่ย แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่เนื่องจากบอลลูนมันอยู่สูง มันไม่อยู่ระยะสายตา มันสูงขึ้นไปประมาณนักห้าถึงเจ็ดกิโลเมตร มองไม่เห็นแล้วครับ จะเอาปืนยิงก็ไม่รู้จะยิงอะไรเห็นแต่ก้อนเมฆ แต่ว่าเครื่องจักรอุปกรณ์อิเล็กทริกมันสามารถจะตรวจจับพื้นดินได้ เขาก็วางบอลลูนเนี่ยเป็นบอลลูนประจำที่วางไว้เป็นระยะระยะ สอง หนึ่ง รั้ว สอง ถนน สาม บอลลูน สี่ อุปกรณ์ตรวจจับอิเล็กทรอนิกส์ติดไว้ที่รั้วเป็นระบบเซ็นเซอร์ ถ้าใครมาจับมาปีนกำแพงของเขาเนี่ยมันจะส่งสัญญาณไปที่หอตรวจการ หอตรวจการมีลักษณะเป็นหอสูง มีกำลังพลประจำประมาณสองคน มีอุปกรณ์สื่อสาร อุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆ ซึ่งต่อมาจากระบบเซ็นเซอร์ที่รั้ว เวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมาเตือนที่หอตรวจการ หอตรวจการก็จะแจ้งวิทยุไปให้หน่วยเคลื่อนที่เร็วเนี่ยพุ่งไปที่จุดนั้น ทหารยิวเขาคุยโม้กับผมว่า ทุกจุดที่มีสัญญาณเตือนขึ้นมา กำลังเคลื่อนที่เร็วของเขาจะไปถึงจุดนั้นภายในไม่เกิน ยี่สิบ นาที อันนี้เขาเล่าให้ฟังนะจริงเท็จผมไม่รู้หรอกอาจจะโม้ก็ได้ แต่ว่าระบบหอพวกนี้เขาสร้างไว้ทุกๆห้ากิโลเมตร อยู่กันสองคนก็นั่งคุยกันไปคุยกันมาไม่ต้องทำอะไรนะครับ เครื่องมันก็มี แล้วก็ถึงเวลาก็วิทยุแจ้งเหตุไปตามเวลานัดหมาย มีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรก็แจ้งไปได้ แล้วไอ้ทุก ระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมาที่หอตรวจการนี้เท่านั้น มันจะไปที่บออใหญ่ด้วย ทั้งการเซ็นเซอร์จากบอลลูน การตรวจจับของที่มาจากแนวกำแพงเนี่ยมันส่งไปบออด้วยอีกทางหนึ่ง เป็นการตรวจสอบซึ่งกันและกัน ถ้าหอเนี่ย รันพลาดไม่ได้รับสัญญาณนี้ที่บออใหญ่ก็จะได้รับสัญญาณ เขาอาจจะแจ้งมาทางหอตรวจการว่าเฮ้ยมีเหตุตรงนี้นะกิโลเมตรที่เท่านี้เองไปดูที่มีอะไรบ้าง มันก็เป็นไปได้หรือไม่ก็แจ้งหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เข้าไปที่จุดนั้น ประกอบอาวุธพร้อม มีกำลังเตรียมพร้อมอยู่เสมอ แล้วท่านทราบไหมครับ ขนาดทำรั้วลึกลงไปใต้พื้นดินถึงสามเมตร สูงขึ้นมาเนี่ย มากมายทีเดียวเนี่ย แล้วก็จะมีระบบอะไรต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย ท่านจำยุทธการอัลอักซอฟลัดได้ไหมครับ เมื่อปลายปีก่อนนี้เองไง ที่พวกฮามาสมันลักลอบเข้ามาในดินแดนอิสราเอลผ่านทางฉนวนกาซา มันเข้ามาสามมิติด้วยกัน หนึ่ง มาทางอากาศ มันใช้เครื่องร่อน ล่อนลงมาจากดินแดนกาซาเข้ามาสู่พรมแดนอิสราเอล ล่อนมาทางฟ้า สอง เจาะกำแพงนี้เข้ามาผ่านภาคพื้นดิน สาม ขุดอุโมงค์เข้ามา ทางแถบใต้ดิน อุโมงค์หนึ่งที่ยาวที่ฐานอิสราเอลเนี่ยตรวจค้นเจอแล้วเนี่ยมีความยาวถึง สอง กิโลเมตร งั้นถ้าอยู่ในพื้นที่ยิวเนี่ยมองไปไม่เห็นหรอกทางเข้า สอง กิโลเมตรนะครับ แล้วเข้ามา ลอดแนวกำแพงเข้ามาเนี่ย แล้วมันก็มีที่หมายของมันว่าจะขึ้นที่ไหน ท่านคงจำได้ช่วงเวลานั้นเป็นเทศกาลสุโกต เทศกาลสุโกตเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของคนยิว เขาฉลองกัน พร้อมกันนั้นก็เป็นวันศุกร์ วันศุกร์นี่ปกติก็เป็นวันซาบาโต เป็นวันที่เขาพักผ่อนกันอยู่แล้ว ก็ตกลงว่ามีสองเทศกาลซ้อนกันอยู่ ผู้คนก็ ปล่อยตัวปล่อยใจสนุกสนาน แล้วมันก็บุกไปที่งานฉลองก็ฆ่าพันผู้คน แล้วก็จับคนมาใช้เวลาประมาณสองวันกับหนึ่งคืน อิสราเอลเนี่ยมีแผนเผชิญเหตุอยู่แล้ว ก็ทำการใช้ยุทธการ Iron Sword ยุทธการกระบี่เหล็ก Iron Sword ตีโต้ดันไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันไม่มีทางสู้กับกองทัพอิสราเอลได้ และเป้าหมายของมันคือการจับตัวประกันให้มากที่สุด เพื่อไว้ต่อรองกับทันยิวทีหลัง แล้วมันก็ฆ่าคนไทยไปต้องหลายคน ท่านคงนึกออกใช่ไหมครับ เมื่อปลายปีก่อนนี่เองอ่ะ มันจึงยึดพื้นที่อยู่ถึงสองวันหนึ่งคืน แล้วก็ถอนกำลังกลับให้เร็วที่สุด ยิวก็เลยล่อเข้าไปในฉนวนกาซาจนทุกวันนี้ครับ ตายกันเป็นเบือไปหมด ผู้คนที่บริสุทธิ์ ไอ้พวกฮามาสก็ใช้โรงพยาบาล ใช้โรงเรียนเนี่ยเป็นแหล่งซ่องซ่องสุมซุกซ่อนอาวุธ เวลายิวโจมตีก็ไปโดนโรงพยาบาลไปโดนโรงเรียน มันก็เป่าร้องกันไป ตามภาษากลุ่มก่อการร้ายมันก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้น ผมพูดมายาวเพื่อให้เห็นว่าขนาดกำแพงของยิวเนี่ยเรียกว่าแน่นหนาที่สุดอะ ที่เทียบกับของประเทศอื่นๆเนี่ยเหนือกว่าของสหรัฐอเมริกาอีกอะ แต่ก็กันไม่ได้ คนน่ะ ลงมันจะเจาะแล้วเนี่ยง่ายครับ ยิ่งถ้าหากอยู่ๆไอ้บ้าบอคอแตกของไทยที่บอกว่าจะทำรั้วแนวห้าสิบห้ากิโลเมตรเนี่ยถ้าเอาใช้ลวดหีบเพลงมันก็ตัดลวดหีบเพลงไปขาย จะมีอะไรครับ มันก็ตัดเสาได้ ถ้าเราไม่มีหน่วยป้องกันเพียงพอ มีแนวรั้วต้องมีกำลังพลภาคพื้นดินในการคุ้มครองต้องมีการตรวจการทางอากาศ มีการจัดตั้งระบบเซ็นเซอร์ ซึ่งมันยังไม่ถึงจำเป็นต้องจุดนั้น ท่านทราบไหมครับ ไอ้พวกต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามานี่นะ ถ้าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นมันไม่ชั่วนะ ต่างด้าวเข้ามาไม่ได้ถึงกรุงเทพหรอกครับ มันเล่นกันเป็นทอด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 นะ คนดีๆก็ต้องมีแหละ คนดีๆไอ้ผู้ร้ายมันก็รู้มันก็ไม่เข้าทางนั้น มันก็เข้าทางไอ้คนชั่วๆ แล้วก็รับเงินกันไป อันนั้นจุดเนี้ยถ้ามันไม่แก้นะ ต่อให้มันสร้างรั้วสูงเท่าชั้นดาวดึงส์ ผู้ร้ายมันก็เข้ามาได้อยู่ดี เพราะไอ้เจ้าหน้าที่เองไอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านแม่งก็ขายสวมสิทธิ์บัตรประชาชนคนตายต่างๆ ท่านก็เคยได้ยิน บางอำเภอไอ้ไอ้ปลัดอำเภอเองรับเงินเองเนี่ย ไอ้พวกนี้จัดการให้ได้ก่อน ไม่มันคิดแต่จะใช้เงินใช้เงินใช้เงินเพื่อต้องการแทบเข้ากระเป๋า เท่านั้นเอง เราต้องรู้ทันพวกมันนะ มันจะมาอ้างว่าเฮ้ยถ้ามันมีรั้วแล้วเนี่ย คนมันจะไม่เข้ามา ก็ผมก็เล่าให้ฟังแล้วไง ว่าที่เขาทำมาแล้วต้องนานเนี่ย เขาใช้เงินต้องเยอะตั้งแยะเนี่ย มันก็การไม่อยู่ และถ้าหากไม่มีอย่างอื่นประกอบกัน นี่มันเลือกทำสิ่งที่ต้องใช้เงินก่อน แทนที่จะเลือกทำว่าการเข้มงวดกวดขัน ไอ้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการแม้ตั้งแต่ไอ้ผู้ว่าราชการจังหวัดลงมาเลยเนี่ย แต่มันจะโค่นได้ยังไงล่ะ เพราะมันมาจากไอ้รัฐบาลของไอ้ทักกี้ ไอ้พวกนี้มันซื่อสัตย์หรือเปล่า ท่านลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ผมไม่ได้ว่ามันนะ แต่ท่านก็รู้สันดานไอ้ทักกี้แล้วว่ามันเป็นยังไง ดังนั้นแทนที่จะเริ่มต้นจากการที่ไม่ต้องใช้เงินใช้เครื่องมือที่มีอยู่ Men Money Management Material Machine Method เอ็งปรับปรุงสมบูรณ์หรือยังอ่ะ ถ้ายังไม่สมบูรณ์เอ็งทำพวกนี้ก่อนสิ แล้วดูผลประกอบการออกมาไม่ใช่ไอ้บ้าไอ้ไหนละเมอขึ้นมาฉี่ตอนดึกๆเพราะเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็มานั่งคิดเฮ้ยกูต้องสร้างรั้ว แล้วแม่งก็พูดกันเป็นการใหญ่ไปไอ้ขี้ข้าพลอยแบบที่นายว่า มันเป็นการหาเรื่องถลุงเงินครับ ผมเอาภาพมาให้ท่านดูรั้วของอิสราเอลดังในภาพนี้ว่ามันยาวขนาดไหนสูงขนาดไหน และท่านดูสิครับ ปาเลสไตน์กำลังปีนรั้วอยู่นะ บันไดของเขาเนี่ยสูงเป็นสิบเมตรเลยนะ เขาก็พาดกำแพงเลย แล้วก็ค่อยๆไต่บันไดกันขึ้นมาอย่างที่เห็นในภาพใช่ไหม แล้วนี่ของจริงครับ บอลลูนยิวนี่ไม่เหมือนบอลลูนที่ไอ้ป๊อกมันซื้อมานะ บอลลูนยิวใช้การได้จริง ใช้ระบบ remote sensing ไม่มีคน เพราะถ้ามีคนอยู่บนบอลลูน มันจะต้องลงมาพักผ่อน ลงมาฉี่ ลงมาอึ แล้วจะลงมาทำไม ไขขึ้นที ไขลงทีก็ต้องใช้ไฟฟ้า ใช้ทรัพยากรมากมาย พอมันลอยก็ลอยอยู่น้ำนั้นเลย ใช้ remote sensing หมด แล้วก็ใช้ระบบการเชื่อม ไม่ว่าจะเป็นการส่งสัญญาณมาทางสายหรือทางคลื่นวิทยุก็แล้วแต่ ก็ทำให้บอลลูนสามารถจะลอยนิ่งอยู่ได้เป็นเวลานานๆ ไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นเอาลงบ่อยๆ เพราะหากมีคนมันก็ต้องมีข้อจำกัดของการปฏิบัติงานของคนใช่ไหมครับ เขาใช้แบบนี้ครับ ไอ้ที่ไอ้ป๊อกมันซื้อมาเนี่ย มันต้องการจะถลุงเงินเท่านั้นเพื่อเข้ากระเป๋าพวกมัน ตอนนี้มันเลิกใช้ไปหมดแล้ว เพราะมันพินาศไปหมดแล้วครับ บินไม่ได้หรอกครับ นี่ครับ คนไม่ซื่อสัตย์เนี่ย ขึ้นมามีอำนาจใหญ่โตเนี่ย ประเทศชาติก็พินาศวอดวายครับ ตอนนี้มาดูสิครับ ทุกท่านคงเคยได้ยินคำว่ากำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เมื่อก่อนเนี่ยผมเด็กๆเนี่ยผมดูข้อมูลไม่ละเอียดเนี่ย เขาก็บอกว่ามีความยาวประมาณ สามพัน ไมล์ ปรากฏไม่ใช่ สามพัน ไมล์เนี่ยเขานับเฉพาะที่จินซีฮ่องเต้เป็นคนสร้าง แต่กำแพงเมืองจีนจริงๆแล้วยาวประมาณ สองหมื่น ไมล์ สองหมื่น ไมล์ได้ไง ก็มันคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา เขาเชื่อมระหว่างกำแพงเมืองต่างๆ บางส่วนมันมีกำแพงอยู่แล้ว เขาก็สร้างกำแพงมาเชื่อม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 กัน เป็นเป็นแถบเดียวกัน แต่ว่าก็มันก็ตรงแบบรั้วบ้านเราหรอก มันก็โค้งไปตามภูมิประเทศ ไปจนตกทะเลเลย กำแพงเมืองจีนเนี่ย เขาไม่ได้ใช้เป็นแนวป้องกันไม่ให้คนข้าม แต่เขาใช้เหมือนกับถนน คือว่าผมเชื่อว่าหลายท่านคงเคยไปเที่ยวแล้ว ม้า สามารถจะควบเรียงกันได้เป็นหน้ากระดานเนี่ยแปดม้า ไปพร้อมกันตามแนวกำแพงแล้วเขาจะมีหอพัก เป็นจุดจุดไป เวลาเขาจะใช้กำลังต่อตีข้าศึกที่ลุกเข้ามาเขาใช้กำแพงเนี่ยเหมือนกับที่เคลื่อนที่ เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงแต่เวลารบกันเนี่ยเขาไม่ใช่กำแพงเป็นหน่วยเป็นพื้นที่ป้องกันเขาจะส่งทหารเนี่ยออกไปนอกแนวกำแพงพุ่งไปหาข้าศึกข้างนอกโดยเลือกชัยภูมิตามแต่ที่จะเห็นควรถ้ากำลังพลเหนื่อยล้าถอยกลับมา ตั้งหลักในกำแพงแล้วเปลี่ยนกำลังพลใหม่ข้าศึกถ้ามันตามตีมามันเจอกำแพงขึ้นมามันก็ขึ้นไม่ได้แล้ว ดังนั้นกำลังพลก็จะสดชื่นอยู่เสมอการส่งเสบียงส่งกำลังบำรุงสามารถจะใช้ยานพาหนะแล่นได้ตลอดแนวกำแพงเลย นี่คือลักษณะการใช้กำแพงของเขาจินซีเนี่ยเห็นว่าไอ้พวกนอกด่านที่เขาเรียกว่าพวกคนป่าทั้งหลายเนี่ยมันเข้ามาโจมตีคนเผ่าฮั่นอยู่เนืองๆก็คิดแบบแบบไอ้นั่นแหละครับไอ้บ้าที่จะสร้างกำแพงกันการเขตแดนเขมรนี่แหละ ก็สร้างกำแพงขึ้นมาสิมันจะได้ปีนไม่ได้ แล้วเป็นไงครับ จินซีฮ่องเต้อยู่ได้เพียงแค่สาม รัชกาลเท่านั้น ก็ล่มสลายไปหมด แล้วกำแพงจีนป้องกันไอ้พวกฝรั่งอั้งม้อมายึดครองพื้นที่จีนเอาจีนมาเป็นอาณานิคมเป็นทาสเขาเนี่ยนับร้อยปี ได้ไหมครับไม่ได้ ฝรั่งมันเข้ามาทางกำแพงไหมเปล่ามาทางทะเล ฝรั่งมีปืนใหญ่ จีนก็มีปืนใหญ่แต่ปืนใหญ่จีนเนี่ยมันสู้ปืนใหญ่ฝรั่งไม่ได้ ตอนที่ กองทัพนานาชาติเนี่ยบุกกรุงปักกิ่งเนี่ยสมัยกบฏนักมวย พระนางซูสีไทเฮาปล่อยนักมวยไว้ก่อนตัวเองไม่ออกหน้าทำเฉยๆให้กบฏนักมวยเนี่ยไล่ฆ่าพวกฝรั่งนึกว่ามันจะไปเปล่ามันยกขโยงมาทั้งญี่ปุ่นทั้งรัสเซียทั้งเยอรมันทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศส อเมริกาก็มาแต่อเมริกามันไม่ได้ยึดพื้นที่จีนเป็นพื้นที่อาณานิคมไม่เหมือนกับฝรั่งเศสอังกฤษญี่ปุ่นรัสเซีย แต่มันก็ไปลูกสุมหัวเขาเหมือนกันก็บุกเข้าไปกรุงปักกิ่งพระนางซูสีต้องเสด็จหนีไปเทียนสิน เผากรุงปักกิ่งหมดเลย กำแพงเมืองจีนทำอะไรได้ไหมไม่ได้มันอยู่ข้างหลังไอ้ฝรั่งมาทางทะเล เห็นไหมครับ นอกจากจะสิ้นเปลืองผู้คนตายเป็นล้านล้านคนน่ะแต่ก็ไม่สามารถแม้แต่ราชวงศ์จิน ก็ป้องกันไม่ได้อยู่แค่สามรัชกาลนั้นก็ล่มสลายไป แล้วก็มาถึงยุคของราชวงศ์ชิง นี่นะครับผมเล่าให้ฟังว่า ถ้าเราไม่ปรับปรุงทรัพยากรในการบริหารเพื่อการป้องกันพื้นที่ชายแดน ไม่ได้ปรับปรุงบุคลากร งบประมาณการบริหารจัดการ อุปกรณ์วัสดุที่จำเป็นต้องใช้ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็การจัดการทั้งหลายให้มีการสอดประสานกัน เมืองไทยอ่ะ การป้องกันชายแดนมีทั้งตชด.ทั้งเจ้าที่ท้องถิ่น ทั้งกำลังทหาร เราบูรณาการกันครบถ้วนหรือยัง เรามีสิ่งของพวกนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราขาดอย่างเดียวเท่านั้น รัฐบาลที่ ซื่อสัตย์สุจริต และ มีสมองสามารถจะคิดเรื่องลึกซึ้งเพื่อประเทศชาติได้ นั่นก็คือปัญหาใหญ่ ปัญหาไม่ใช่เกิดเพราะว่าเราไม่มีรั้ว แต่ปัญหามันเกิดขึ้น เพราะเรามีขุนนางกังฉิน มากเกินไป และมีขุนนางตงฉิน น้อยเหลือเกิน ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ